อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ตายโซนกันหมดพวกนี้ สวย ดี สวยงาม แจ่มเลย เก็บศพก่อน โอ้โหศูนย์หมดพอดีว่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะอยู่ในเนี้ย ตัวหนึ่งไปไหนวะ กลับมาหาพี่ซะน้อง ว้าวว้าวว้าว ว้าวยิงจากไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว แน่ๆ ไอ้ตัวนี้ไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง นั่นไงไอ้นี่ ยิงอะไรอ่ะ ปล่อยเลยนะโฮ ไฟไหม้เหรอวะ อ้าวกล่องหายอ๋อกล่อง โอ๊ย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  ยิงอะไร โอ้โหเกือบตาย แม่งใส่หมวก3ยาไม่มีเลยวะพวกนี้จนจังวะ อันนี้ มาแล้วเว้ย เงี้ยหมดตี้ ตาเอ <laughs> โดนไฟเผา <laughs> น่าสงสาร อ๋อ นี่ไงวิ่งอยู่นี่ไง มันจะชุบเพื่อนไว้ ขอลาดหน่อยละกัน มันมีคนยิงอยู่ใกล้ๆนี่วะ โคตรแย่ไปลาดเขาเฉย ตายด้วย แล้วใครมันยิงเคาะอยู่แถวนี้วะ หาก่อนครับ มันมีคนหนึ่งอะเคาะอยู่แถวเนี้ย อุ้ยคอ อุ้ยสโมกวีดแล้วว่ะ กินยาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้เสียงเครื่องบินอย่างดัง แชร์ให้แล้วจากเพจลาวฮะแล้วขอบคุณมากครับ โอ้โหแสงหน้าจอรถอีกแล้ววะ แย่จริง อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่ง ไม่ใช่หน้าต่างโอ้ใจเย็นใจเย็นจาน ใจเย็น อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่ง กำลังจะวิ่งออกไอ้ตัวนั้นไว้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่ทับเหรอ อ๋อเจอแล้วตัวหนึ่ง เอาเด้มาเด้มาเด้ เอา ขอนัดเดียวพอปะครับ พี่ขอแค่นัดเดียวโหมันไม่วัดเลยวะ มาเด็วัดกันหน่อยมา มันโดนชาร์จเหรอ ฮันเน่ฮันเน่ เอ้ยอย่าโดนกระทะด้วย ทำไมล่ะ เรามีโคเรียคิงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครวิ่งวะ แตก ไม่ได้เก็บของเลยว่ะ รีบจัดรีบจัด ต้องวิ่งแล้วว่ะโคตรไกลเลย มีคนวิ่งตามบอกว่าเนี่ย ไปแล้วโว้ยโคตรไกลโอ้โห airdrop drop หน้าด้วย โดนดักปะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ สักคนละไลค์คนละแชร์แล้วช่วยกันกดหน่อย กดแชร์ไม่ได้ก็กดไลค์อย่างเดียวก็ได้ครับ วิ่งวิ่งวิ่งสีแฮมทาโร่โอ้โหจอมืดตึ๊ดตื้อเลยครับผมไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละแม่งจะลดแสงทำไมก็ไม่รู้ มืดหมดเลยเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย ข้อเสียของ iOS นะครับคือแม่งลดแสงแบบ ลดดักมากอะลดจนแบบมองไม่เห็นอะ มืดเลยอะ อยู่ไหนกันหมดวะ มืดแต่มองไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ตายโซนกันหมดพวกนี้ อ้าว ตายไปดิเหลือคนเดียวอ่ะ อีกคนอยู่ไหนวะ นี่เราต้องย้ายจุดใช่ไหม โหวงโคตรใหญ่เลยแล้วจะหาเห็นไหมเนี่ยมืดก็มืดอุ๊ยนี่ไงโดนแล้ว อ๋อเจอแล้วนี่ไง ได้หมดถ้าสดชื่น หัวแตกแล้วนะรอบหนึ่งนะ หัวแตกแล้วนะ หัวแตกแล้วนะ <laughs> อย่าโผล่นะพี่ หมวกสามมันกันกระสุนได้กี่รอบวะเนี่ย หัวแตกแล้วนะครับ เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่ยึกยักยึกยักอันนี้นี่นี่ อันนี้นี่นี่ นี่ หัวแตกนะครับหัวแตกนะครับ แน่แน่แน่ แน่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  <laughs> จัดกดไลค์ให้ด้วยครับท่านผู้ชม ในที่สุดหัวมันก็แตก กันได้2รอบ หัวแตกเลย